สวัสดีครับฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแค วันนี้เราพามาดูสาเหตุอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ต้นมะพร้าวแกงพันธุ์เทียจุมปอนซองนะครับแต่ปลูกมาเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับ แต่ก็ ทำให้มะพร้าวแกงเนี่ยตายได้เรือใบเหลืองแล้วก็ยืนต้นตายนะครับ สาเหตุนั้นก็คือน้ำท่วมขังนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนนี้นะครับ นี่เราปลูกไว้ประมาณหนึ่งปีกว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่เจอกับว่าน้ำฝนมันตกหนักนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำท่วมขังบริเวณโดยรอบโคนเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าน้ำท่วมขังแล้วก็มะพร้าวเจน้ำอยู่ประมาณสองเดือน ก็เลยทำให้ใบเหลืองเลยนะครับเริ่มตายจากใบล่างขึ้นไปใบบนแล้วนะครับ นี่นะครับใบเหลืองหมดเลยนะครับ อันนี้คืออีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้มะพร้าวแกงอายุหนึ่งถึงสองปีสามารถตายได้นะครับ ก็คือนี่นะครับ อ่าใบเหลืองเลยนะครับอ่าก็คือสาเหตุมาจากน้ำท่วมขังนะครับ นี่นะครับ น้ำท่วมขังอยู่เป็นเวลาประมาณสองเดือนนะครับใบก็จะค่อยๆเหลืองแล้วก็ ค่อยๆยืนต้นตายนะครับอ่า อันนี้ก็ให้ทุกๆคนได้ดูอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มะพร้าวแกงเนี่ย ถึงแม้เราจะปลูกลงดินเป็นเวลาประมาณหนึ่ง ถึงสองปีแล้วก็สามารถตายได้นะครับ นี่นะครับก็คือ สาเหตุมาจากน้ำท่วมขังนะครับน้ำท่วมขังเป็นเวลานานนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะขุดล้อมแล้วก็ย้ายไปปลูกที่สูงนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องน้ำน้ำขังนะครับ ครับผม จากความศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับสวัสดีครับ